เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อัปเดตใหม่ของแมปนี้นะคะ ก็จะเพิ่ม raid แล้วก็ตู้ใหม่เข้ามา อันนะครับผมเราก็จะพาไปดู raid เลยนะฮะ ซึ่ง raid เนี่ย ก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็ต้องเก็บแต้มจาก raid ไปแลกนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่ามีของอะไรบ้าง ซึ่ง raid นะฮะ ต้องเวล35ขึ้นไปมั้ง แต่ผมยัง25 23เองครับ ก็จะไปดูของนะครับ ของก็จะมีประมาณนี้เลยครับผม มีตัวละครใหม่ สายยาใหม่ แล้วก็ XP สลาม อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งมันก็คุ้มอยู่นะมั้ง โอเคครับผม ต้องพร้อมเวลของผมนะครับ คือกดมา แล้วก็กดสลามนะครับ แล้วก็กดดันที่สอง ซึ่งมันจะสลามแล้วก็ XP มาเยอะมากๆเลยครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ ด่านผมก็เล่นสุดแล้วครับ ก็เราก็จะไปดูตัวละครใหม่ นี่คือตัวละครใหม่ก็สายยาใหม่นะครับ ก็จะเทพเฟี้ยวฟ้าวแต่ skill ผมยังไม่รู้ครับผมยังไม่เคยลง ผมเห็นมันอัปเดตมาโค้ดก็ยังไม่รู้นะครับ ก็จะพาไปดูตู้ใหม่นะฮะ ซึ่งตู้ใหม่ก็มีตัวละครเยอะอยู่เหมือนกันที่จะเข้ามานะไปดูกันเลย หน้าตู้ครับก็จะมีลูฟี่เกียร์สองหนวดดำก็ซันจิ ซึ่งตัวละครซันจิผมได้มาแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ดีอยู่นะ แต่มันก็ skill แบบก็ไม่ค่อยดีมั้ง น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ดีอยู่นะครับ มือใหม่สามารถทำได้ ซึ่งแนะนำนะฮะถ้ามือใหม่ไม่มีตัวละครระดับกรอบสีทองนะก็สามารถจะทำโซโล่ได้นะโซโล่ก็เก่งเหมือนกันครับ ผมก็ใช้อยู่ตอนนี้ โอเค ตู้ผมจะสุ่มให้ดูครับ แน่นอนครับ เกลือ ก็ผมก็จะเห็นว่าตัวละครเนี่ย ผมก็เห็นอุซบเข้ามาด้วยครับ มาดูว่าจะได้ไหม ได้ครับผม อุซบเป็นธาตุสีเหลืองนะฮะ โอเค ประมาณนี้เลยนะผู้ชม <coughs> ยังไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะก็จะจบคลิปนี้อย่างสวยงามครับ สวัสดีครับ